โอเค สวัสดีครับเรามาดูกันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสร้างฟอร์ม edit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสามารถที่จะกรอกข้อมูลได้นะโชว์ข้อมูลได้ แล้วเขาก็สามารถพิมพ์ข้อความนะเปลี่ยนแปลงเนื้อหาสาระให้ได้นะครับ เราก็จะทำให้กดแล้วก็บันทึกนะตอนนี้กดแล้วมันไม่บันทึกนะกดแล้วมันก็จะ error อย่างเงี้ยเพราะว่าเรายังไม่มีไฟล์อัปเดต ทีนี้เราจะมาทำไฟล์อัปเดตกันนะครับที่จะพาเขียนไฟล์อัปเดตนิดนึงวิธีการก็คือสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์เลยนะครับ อัปเดตเลยครับ จุด php นะครับ ตามชื่อไฟล์ที่เราระบุไว้ในฟอร์มนะฟอร์มนี้ฟอร์ม edit นะครับ update.php ตามนี้นะอันนี้ method เป็น post ทีนี้พอ method เป็น post นะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบเลยนะครับ เปิด tag php นะครับ เปิด tag php enter ลงมา อันดับแรกเลยนะครับ ที่เราควรจะทำก็คือการตรวจสอบนะใช้เขียน if ก่อน การตรวจสอบก็ใช้ if ก่อนเงื่อนไขนะครับใช้ super global server นะครับ server ตัวแปร super global เป็น array ทุกตัวนะครับ ย้ำเคยพูดตั้งแต่คือไอตัวแรกๆเลยก็เรื่อง PHP นะครับ ทดสอบตัว request นะครับ QUEST นะครับ request method นะฮะ request method พิมพ์ไม่ถูกต้องนะครับ ตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ request นะครับ method เนี่ย method ก็คือตรวจสอบว่าเขาส่งข้อมูลมีการโพสต์ข้อมูลมาหรือเปล่านั่นเองครับ เท่ากับโพสต์ก็ใส่เข้าไป เมื่อกี้เราเลือก method เป็นโพสต์มาฮะโพสต์มาแล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บประมาณนี้โอเค ก็ทำการเช็คก่อนนะครับว่าโอเคเขาโพสต์ค่ามาหรือเปล่า เมื่อกี้ที่เขาโพสต์ ID ใช่ไหมเราบอกให้โพสต์ ID มา เราก็จะมาลอง echo ดูเหมือนเดิมนะฮะ echo ตัว super global ชื่อว่า post นะครับ post ที่ชื่อว่า ID ชื่อว่า ID นะครับ ไม่งงนะ ตรงนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เราเขียน เดี๋ยวปิดหน้านี้ไปก่อน ปิดไฟล์ create ปิดตรงนี้นะครับเห็นไหมเราเลือก method เป็น post เอาไว้นะตรงนี้ แล้วก็เซฟตรงนี้นะครับ echo post ID มาจากไหนชื่อว่า ID ก็ตรงนี้ครับ เราใส่ตรงนี้ไว้ว่าตัวทีตัวนี้เราชื่อว่าอะไรฮะ value ของตัวนี้ name ว่า ID ใช่ไหม เราต้องเช็คตัวนี้ ว่ามีการโพสต์ ID มาจริงไหม จริงๆ เราเช็คได้ทุกตัวเลยครับเช็คจริงๆ เช็คโพสต์ก็ได้นะฮะว่าโอเคเดี๋ยว ใช้ตัวนี้เลยก็ได้ใช้ print -r post เลยก็ได้ครับ print print -r นะ print -r แล้วก็เอาโพสไปใส่ข้างในเลย ไม่ต้อง post ID แล้ว ดูทุกตัวเลยนะครับว่ามาไหม super global post โอเคนี้เลยนะครับ แล้วเซฟแล้วเราลองไปดูครับว่า สิ่งที่ส่งมาเนี่ยมาไหม โอเคผมปุ๊บ ยัง not found อยู่เนี่ยเดี๋ยวสักครู่ชื่อไฟล์ผิดไหม อัปเดต ดูชื่อไฟล์มีปัญหาไหมฮะ update.php เอ๊ะก็ถูกต้องนี่นะ update.php update update เดี๋ยวลองแก้ชื่อไฟล์ ที โอเคนะครับ เรียบร้อย <laughs> จะมีปัญหาเรื่องชื่อไฟล์ตลอด ก็จะเห็นว่า มี ID มาใช่ป่ะ array ID type name อันนี้อย่าไปงงนะ อันนี้ไม่ใช่มาจาก database นะครับ อันนี้มาจากตัวแปร post หมายถึงว่าค่าที่โพสไปจากตัวฟอร์มเมื่อสักครู่นะครับตัวที ค่าที่โพสมาจากฟอร์มเมื่อสักครู่นี้ ฟอร์มนี้นะครับ ถ้าเราเลือกตัวอื่นมา เราเลือกอื่นมา เลือกตัวนี้มาปุ๊บ ก็มันจะต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมพอเรากดบันทึกเข้าไปปุ๊บ ค่าที่ส่งไปต้องเป็นแบบนี้ ถ้าเรามีการแก้ไขถ้าเรามีการแก้ไขตัวนี้เป็น viral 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 เฉยๆไม่มีเวกเตอร์ viral เฉยๆ viral วัคซีนแล้วเราก็กดบันทึกปุ๊บ ชื่อภาษาอังกฤษมันจะส่งไปแค่ viral วัคซีน นะ ทีนี้เราก็จะเอาค่านี้ไปบันทึกลงฐานข้อมูลกันมาถึงจุดที่ สำคัญนะครับ จุดหนึ่งแล้วเรารู้แล้วว่าตัวนี้โอเคหนึ่งก็คือ เราสามารถตรวจสอบได้แล้วครับว่ามันมีการส่งข้อมูลมา แล้วเราก็สามารถตรวจสอบได้แล้วด้วยครับว่าข้อมูลที่ส่งมามีอะไรบ้าง โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเอาข้อมูลนั้นใส่ลงไปในฐานข้อมูล ครับก็อันดับแรกทำยังไง เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลครับ เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลก็ใช้ จุดจุด slash นะจุดจุด slash service service หายไปไหนครับ จุดอ๋อลืมใส่เครื่องหมายนี้นะครับแป๊บโทษที ใส่ถูกนะครับจุดจุด slash จุดจุด slash ออกมาโอเคเจอ service แล้วก็ใส่ slash อีกทีหนึ่งแล้วก็เลือกไฟล์จบ ติดตั้งติดสับเรียบร้อยนะครับ ก็พยายามฝึกพิมพ์มาเรื่อยๆนะครับ นะลองย้ายไอ้โฟลเดอร์มันดูก็ได้ <laughs> ลองย้ายไฟล์ไว้ที่อื่นแล้วลองพิมพ์ดูก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะใส่ try สักหน่อยฝึกใช้ try catch สักหน่อยนะครับ try Try ทำอะไร เธอก็ต้องมี catch นะครับ ไม่งั้นมี error tch catch จับโจรเลยนะ try catch นะ catch ก็ต้องมีอะไรฮะ catch ก็ต้องมี เงื่อนไขของเขานะครับ catch ก็ต้องมีเงื่อนไขของเขา เงื่อนไขของ catch คืออะไร ก็คือ PDO exception นะ PDO exception นะ exception ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรมารับ exception ไว้ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเอา exception ไว้ exception ก็คือจะเป็นตัวรายงานผลของการทำงาน ถ้ามันผิดพลาดนะครับมันก็รายงานผลมา เราก็เอาผลเนี่ยไปทำอะไรฮะ ไปโชว์นะ ไปโชว์ต่อ เช่น เราจะโชว์ว่า echo ทำตรงนี้ก่อน echo แล้วก็บอกว่าตัวข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็ว่ากันไปนะฮะ echo e ออกมาเลยก็ได้นะครับ echo e e นะครับ e เป็น object นะครับ ที่ถ่ายมาจากตัว PDO exception นะ e ขีดตัว get message get message ตัวใหญ่นะครับ get message แบบนี้เป็น method นะสำหรับในการ get message ก็คือไปอ่าน error มาแล้วก็เอามาโชว์ให้เราแค่นั้นเองนะครับ และเสร็จแล้วเราก็อาจจะใส่ echo นะ echo แล้วก็ให้โชว์ตัวไอ อะไรอะ tag a นะเป็นลิงก์นะฮะ a href นะครับหนึ่งนะเท่ากับ เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปเท่ากับ จุดก็คือให้มันกลับไปที่หน้า index นะกลับที่หน้า index เลย ก็คือ ให้มันโชว์รายงาน error และให้กลับไปที่หน้า index ถ้าเราไม่ให้ไปหน้า index เราอาจจะให้ไปที่ตัวไหนได้ครับ ให้ไปที่หน้า form ก็ได้ form edit ก็ได้ครับ ก็คือทำไม่ได้ให้ไปที่ form edit frm -edit อย่างเงี้ย จุด php นะ ตอนนี้มัน error ใช่ไหมฮะ เราก็ใส่ตรงนี้ไป แล้วก็ใส่ slash a นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ข้อความเข้าด้วยตรงนี้ว่า กับ แก้ไขข้อมูลก็ได้ครับ แก้ไข ข้อมูล อันนี้อาจจะใช้ข้อความว่า ไม่สามารถ บันทึกข้อมูลได้ฮะไม่ได้บันทึก ข้อมูล ไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ แล้วก็ตามด้วย เกิดข้อผิดพลาดนี้ว่ากันไป ปุ๊บ ก็ว่าไปประมาณนี้ก็ได้ครับก็ลองไปดูว่าเขาควรจะแจ้งเตือนว่ายังไง